อีกเรื่องหนึ่งคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับพระอาจารย์จันทาถาวโร ท่านผู้ฟังคนที่ มีโอกาส จะเข้าไปบวชได้ในบางทีก็เกิดมาจากเหตุหลายอย่างหลายประการอย่างเช่นที่ พระอาจารย์จันทาท่านประสบมาเขาเรียกว่าธรรมสังเวช ธรรมสังเวชนี่เป็นส่วนผลักดันให้ฆราวาสหลายท่านเกิดความเบื่อหน่ายทางโลกอันเร่าร้อน แล้วก็ตัดสินใจเข้าอยู่ภายใต้ ร่มกาสาวพัสตร์ พระอาจารย์จันทาถาวโรวัดป่าเขาน้อยตำบลวังไซพูนอำเภอวังไซพูนจังหวัดพิจิตรครับเป็นพระสุปฏิปันโนอีกรูปหนึ่ง ที่ได้พบกับเหตุปัจจัยอันเนื่องจากธรรมสังเวชเป็นส่วนพลิกผันชะตาชีวิตของท่าน ก่อนพระอาจารย์จันทาจะเข้าพิธีอุปสมบท ชีวิตของท่านก็ดำเนินไปตามปกติวิสัยชาวโลกตั้งแต่วัยเยาว์จนกระทั่งโตเป็นหนุ่มฉกรรจ์ พออายุได้ยี่สิบสามปีก็เกิดปฏิพัทธ์ผูกพันกับหญิงม่ายลูกติดสามคนแต่ว่าเขามีฐานะดีพอสมควร ในที่สุดก็แต่งงานกันตามประเพณีก็คิดว่ามีความสุขเพียงพอแล้วในประสาปุถุชนคนมีกิเลส แต่ถ้าว่าความเป็นจริงในวิถีทางโลกนะไม่ใช่ชีวิตจะสุขสมหวัง ทุกอย่าง ชีวิตของพระอาจารย์จันทาครั้งเป็นฆราวาสวัยหนุ่มก็เหมือนกันอยู่กินกับเมียแม่ม่ายจนกระทั่งเมียตั้งท้องได้สามเดือน ก็เกิดเหตุที่ทำให้ชีวิตผันแปรไปโดยไม่คาดคิดมาก่อน วันหนึ่งท่านกับเพื่อนประมาณยี่สิบคนก็ยกขบวนกันไปทอดแหหาปลาที่ลำน้ำชี ก็ใช้เรือพายล่องไปยังวังน้ำที่มีปลาชุม เมื่อถึงที่หมายเรือแต่ละลำก็ขยายแนวล้อมอาณาบริเวณนั้นแล้วคนทอดซึ่งใช้แหปากกว้างประมาณสิบศอกก็เหวี่ยงแหลงน้ำพร้อมๆกัน ซึ่งวิธีทอดแหเป็นกลุ่มแบบนี้ปลามันหนีไปไหนไม่พ้น ท่านพระอาจารย์จันทาและเพื่อนบ้านก็รู้สึกว่าปลาติดแหก็ไม่ใช่น้อยต่างคนต่างก็ดีใจนานๆครั้งจะได้ปลากลับบ้านเป็นกอบเป็นกำแต่เมื่อลากแหขึ้นมาปรากฏว่าไม่มีปลาติดอยู่ในแหแม้แต่ตัวเดียว แล้วก็ไม่ใช่แค่คนสองคนไม่ได้ปลาหากเป็นอย่างนี้ทุกคนวันนั้นทำให้เกิดอัศจรรย์ใจกันทั่วหน้า พระอาจารย์จันทาและเพื่อนบ้านเกือบยี่สิบคนก็ลองทอดแหกันใหม่ ก็เกิดปรากฏการณ์ประหลาดอีกคือไม่มีปลาแม้แต่ตัวเดียวติดแห คณะหาปลาก็เลยตกลงย้ายที่ไปทอดแหบริเวณอื่น เมื่อสาวแหขึ้นมาก็กลับไม่มีปลาเหมือนเดิมวนเวียนทอดกันทั้งวัน ไม่ได้ปลามาใส่ข้องสักตัวทุกคนก็ลงความเห็นว่า เห็นทีจะถูกภูตผีพรายกลั่นแกล้งเอาเป็นแน่ ก็พากันพายเรือแยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมันโดยตกลงนัดหมายว่าจะมารวมกลุ่มทอดแหหาปลากันอีกในเช้าวันรุ่งขึ้น ส่วนพระอาจารย์จันทาก็แยกกลับบ้านของตัวพร้อมด้วยข้องใส่ปลาอันว่างเปล่า ถึงบ้านแล้วก็ตั้งใจจะหาข้าวในครัวมากินให้เต็มอิ่มเพราะว่ากำลังหิวมาเหลือทนทีเดียว แต่ไม่ทันได้กินข้าว เจอเสียงพรุสวาทด่าจากภรรยาแผดสนั่นเต็มสองหู เมื่อภรรยารู้ว่าหาปลามาไม่ได้แม้แต่ตัวเดียว ตามปกติภรรยาก็เป็นคนปากร้ายเอาการอยู่แล้วแต่คราวนี้นิสัยสันดานหยาบกระด้างมีเท่าไรระเบิดตูมออกมาหมด เนื่องจากโกรธที่ท่านทอดแหหาปลาไม่ได้เลย ถ้อยคำที่ภรรยาระบายอารมณ์ร้ายออกมานั้นไม่ได้มีการยับยั้งด้วยความเกรงอกเกรงใจผู้เป็นสามีแม้แต่น้อย ทั้งเยาะเย้ยถากถางหยาบคาย จนพระอาจารย์จันทาถึงกับนิ่งตะลึงคิดไม่ถึงว่ากิริยาวาจาของภรรยาเนี่ยจะน่าเกลียดน่าชังถึงเพียงนี้ แล้วยิ่งไปกว่านั้นภรรยายังแสดงความบัดสีต่ำทรามชนิดที่ท่านไม่เคยพบเคยเห็น คว้าข้องใส่ปลาที่ว่างเปล่าไปวางกลางนอกชานแล้วก้าวขายืนคร่อมถลกผ้าสิ้นปัสสาวะซ่าซ่าใส่ข้องหน้าตาเฉย เสร็จแล้วก็ตะโกนใส่หน้าท่านมันต้องทำอย่างนี้มันถึงจะได้ปลาเต็มข้อง ทีเนี้ยปลาในแม่น้ำชีต้องหลงเสน่ห์กูแห่กันมาติดแหมึงจนลากขึ้นน้ำไม่ไหวเชียวแหละ การกระทำอุบาทลามกของภรรยาก็ทำให้พระอาจารย์จันทาซึ่งเป็นฆราวาสเวลานั้นสะเทือนใจอย่างรุนแรง และทำให้ท่านมองเห็นพิษสงของโมหะโทสะร้ายกาจอย่างเหลือเชื่อ ผู้ซึ่งตกอยู่ใต้อำนาจของมันอย่างเช่นภรรยาของท่านเนี่ย เปลี่ยนแปลงผันแปรเหมือนกับนางฟ้ากลายเป็นนางปีศาจอสุรกายไปชั่วในพริบตา วันรุ่งขึ้นพระอาจารย์จันทาก็ออกไปทอดแหหาปลากับหมู่คณะเก่าอีก แต่หาปลาไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวกลับบ้านก็ถูกภรรยาด่าว่าหยาบคายเช่นเมื่อวานนี้อีก ทั้งยังปัสสาวะรดข้องซ้ำเหมือนเดิมก็ทำให้ท่านเกิดความสลดสังเวชเป็นทวีคูณ วันต่อมาพระอาจารย์จันทาก็ออกไปหาปลาเป็นวันที่สามก็หาปลาไม่ได้เช่นเคย ซึ่งปรากฏการณ์อย่างนี้เป็นเรื่องแปลกประหลาด เหมือนกับหนึ่งภาวะที่เกิดขึ้นกับท่านเนี่ยเป็นเหตุปัจจัยบีบคั้นให้ท่านจะต้องไปรู้แจ้งเห็นจริงถึงรากเหง้าของอกุศลมูล คือโลภโกรธหลง เพราะว่าเมื่อหิ้วข้องใส่ปลาว่างเปล่ากลับบ้านเมียก็เปิดฉากด่าถล่มด้วยวาจาหยาบคายที่จะสรรหาขึ้นมาด่ามาว่า เสร็จแล้วก็กระชากข้องไปปัสสาวะรด คราวนี้ พระอาจารย์จันทาก็ไม่สามารถจะระงับอารมณ์โกรธเอาไว้ได้ ท่านก็เตะข้องกระเด็นไปแล้วก็ประกาศว่าเมื่อภรรยากระทำตัวต่ำทรามถึงเพียงนี้ก็อย่าอยู่ด้วยกันเลย เพราะอยู่ไปก็หาความเจริญรุ่งเรืองไม่ได้ ฝ่ายภรรยากำลังพลุ่งพล่านด้วยโทสะก็ประกาศตัดขาดบ้างก็เป็นอันว่าชีวิตสามีภรรยาจบสิ้นกันตั้งแต่วันนั้น พระอาจารย์จันทาก็บังเกิดธรรมสังเวชอย่างแรง เบื่อหน่ายการดำเนินชีวิตตามวิสัยชาวโลกจับจิตจับใจ ท่านก็เดินทางไปขออุปสมบทที่วัดปลาผาโดยมีหลวงพ่อเภาเป็นพระอุปัชฌาย์ เวลานั้นอายุท่านย่างเข้ายี่สิบห้าปีพอดี เมื่อเป็นพระภิกษุแล้วท่านก็มุ่งมั่นปฏิบัติธรรมกรรมฐานกระทำความเพียรอย่างอุกฤษ ภูมิจิตภูมิธรรมก็ยกระดับขึ้นจนสว่างไสวได้รู้ในสิ่งที่ตัวไม่เคยรู้ได้เห็นในสิ่งที่ไม่เคยคิดว่าจะเห็น ก็ทำให้เพิ่มความมานะบากบั่นปรารถนาตั้งมั่นมุ่งไปสู่วิมุตติธรรมให้ได้ในเบื้องหน้า ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระอาจารย์จันทาได้เข้ายติเป็นธรรมยุตที่อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ โดยไปอยู่กับหลวงปู่ทับวัดป่าช้า และในพรรษานี้ท่านได้เร่งทำความเพียรอย่างหนักตั้งปณิธานเอาไว้ว่าตลอดสามเดือนจะดำรงอยู่ในอิริยาบถสามเท่านั้น คือเดินยืนนั่งจะไม่นอนเป็นอันขาด ธรณีสงฆ์วัดป่าแห่งนี้เคยเป็นป่าช้าเผาศพแต่ฝังศพคนตายมาตั้งแต่โบราณ ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งจังหวัดนครพนมครั้งกระโนน บริเวณป่าช้าเก่าซึ่งเป็นเขตวัด ยังเป็นป่ารกเรื้อแล้วก็เงียบสงัดวังเวง ชาวบ้านทั่วไปไม่ยอมย่างกรายผ่านเข้าไปในบริเวณเขตป่าช้านี้แม้ว่าจะเป็นเวลากลางวันแสกๆก็ตาม เพราะว่ามีคำเล่าลือกันว่าผีดุเด็ดขาดนัก ระยะแรกๆที่ทำความเพียรจิตของท่านก็ยังมีฤทธิ์คึกคะนองชอบแส่สายออกไปข้างนอกเสมอ จึงต้องกำราบบังคับมันก็ต้องทรมานมันอย่างหนัก พระอาจารย์จันทาถึงก็ใช้วิธีผ่อนอาหารลงโดยเว้นสองสามวันฉันครั้งหนึ่ง จิตก็เริ่มอ่อนกำลังละพยศคลายจากความฟุ้งซ่านก็ยอมสงบอยู่ในกรรมฐานแต่โดยดี ล่วงเข้าเดือนที่สามผลแห่งการกระทำความเพียรก็ปรากฏเป็นที่น่าพอใจ จิตท่านสงบละเอียดไม่เหลวไหลหลุดจากสติอีก พิจารณาธรรมข้อไหนก็เข้าใจกระจ่างลึกซึ้งไม่เหมือนก่อน ก็ทำให้พระอาจารย์จันทายินดีต่อความก้าวหน้าในการบำเพ็ญธรรมครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง แล้วก็เพิ่มพูนกำลังใจให้เกิดความมานะภาคเพียร คืนหนึ่งพระอาจารย์จันทากำลังเจริญภาวนาเพียงลำพังในป่าช้า ตอนนั้นจิตยังไม่รวมสู่ความสงบ โสตสัมผัสก็ได้ยินเสียงเหมือนคนจำนวนมากพูดกันแต่ฟังไม่ได้ศัพท์ไม่ได้ความ สลับกับเสียงคร่ำครวญโหยไห้ พระอาจารย์จันทาก็ลืมตามองไปข้างหน้าห่างไปไม่เท่าไหร่ก็เห็นได้อย่างถนัดชัดเจน ที่เห็นอยู่รวมกันเป็นกลุ่มนั้นไม่ใช่มนุษย์แน่นอนมีทั้งเพศชายเพศหญิง เพราะว่าบางคนนี่คอขาดไม่มีศีรษะ บางคนก็ดวงตาเหลือกถลนเบ้าตาฉีกแหกขึ้นไปข้างบน และบางตนแม้ว่าส่วนศีรษะและใบหน้ามีอยู่ครบถ้วน แต่ว่าในตากลับเบิกกว้างอยู่ตรงหน้าอก เสียงพูดเสียงคร่ำครวญที่ได้ยินมาแต่แรกก็ดังมาจากกลุ่มอมนุษย์กลุ่มนี้นั่นเอง หากไม่ใช่ภิกษุผู้มั่นคงในสมณธรรมผ่านการเคี่ยวกรำดวงจิตไปอย่างหนักก็เห็นที่จะถูกความหวาดหวั่นพรั่นพรึง ถาโถมจู่โจมเข้าใส่จนสติแตกลุกเตลิดเผ่นหนีโดยไม่คิดแก่ชีวิตเป็นแน่นอน แต่สำหรับพระอาจารย์จันทาเวลานั้นไม่ได้เกิดความสะดุ้งหวาดเสียวแม้แต่น้อย ยิ่งไปกว่านั้นยังบังเกิดความสลดสังเวชต่อภาวะที่เห็นอยู่ตรงหน้าเป็นอย่างยิ่ง เพราะตระหนักว่าเขาเหล่านั้นคงจะเป็นผีเปรตซึ่งกำลังทุกข์ทรมานอยู่ในเวทนาอันเนื่องจากบาปอกุศลของตัว ท่านก็กำหนดจิตถามไปว่าพวกท่านเหตุใดถึงได้มีสภาพเป็นอย่างนี้ พวกนั้นก็ตอบมาว่าพวกเขามีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ตั้งแต่เมื่อครั้งอำเภอกำมะลาไสยเพิ่งก่อตั้งเป็นชุมชนเล็กๆมีบ้านเรือนกระจัดกระจายอยู่ไม่กี่หลังคาเรือน ระหว่างที่มีชีวิตอยู่แม้ว่าจะรู้จักพระพุทธศาสนา ปู่ย่าตายายล้วนเป็นชาวพุทธทั้งสิ้นแต่ว่าพวกเขาก็เป็นชาวพุทธแค่ในนาม ไม่เคยเคารพกราบไหว้พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่เคยเชื่อเรื่องบาปเวร ดีชั่วรับศีลห้าจากพระสงฆ์เดี๋ยวนั้นก็วางทิ้งเดี๋ยวนั้นเหมือนกัน พอใจจะดื่มเหล้าเมาไม้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็ทำตามความพอใจ เมื่อโกรธเกลียดใครก็จะหาโอกาสทำร้ายเข่นฆ่าเขาจนถึงแก่ชีวิต หญิงชายบางคนก็มัวเมาในกามราคะแอบลักลอบเล่นชู้ผิดลูกเมียเขาโดยไม่ได้ละอายต่อกรรมชั่ว เมื่อถึงแก่ความตายก็มาผุดเกิดเป็นเปรตจากวิบากของตัวได้รับทุกข์ทรมานอย่างสุดจะบรรยาย ที่มาแสดงตัวให้พระอาจารย์จันทารู้เห็นอย่างนี้ ก็เพื่อจะให้ท่านช่วยผ่อนคลายทุกข์อันแสบร้อนสาหัสให้บรรเทาผ่อนคลายลงบ้าง พระอาจารย์จันทารับรู้อย่างนี้ก็เกิดความสังเวชเป็นอย่างยิ่ง สิ่งที่ท่านกระทำได้ก็เพียงกำหนดจิตแผ่เมตตาไปให้ตามกำลังกุศลซึ่งท่านได้ภาคเพียรทำมา แล้วเปรตทั้งหลายก็หายไป วันรุ่งขึ้นพระอาจารย์จันทาก็เอาเรื่อง ที่ได้พบเห็นเปรตมากราบเรียนเล่าถวายหลวงปู่ทับท่านรับรู้ ท่านก็แนะนำว่าที่พระอาจารย์จันทาทำไปนั้นถูกต้องแล้ว ถ้าหากเปรตเหล่านั้นมาปรากฏอีกทีนี้ก็ให้พวกเขารับไตรสรณคมรับศีลห้าไปชำระล้างจิต จิตที่หมักหมมด้วยอกุศลมูล จากนั้นก็แผ่เมตตาด้วยจิตอันเป็นกุศลให้ไป เปรตตนไหนน้อมรับพุทธธรรมได้เปรตตนนั้นก็จะอาจจะพ้นจากกำเนิดอันต่ำทรามนี้ไปเกิดในกำเนิดอื่น หากเปรตตนไหนยังมีจิตมืดบอดอยู่เหมือนเดิมก็ต้องวางใจเป็นอุเบกขา จำต้องปล่อยเขาไปเผชิญวิบากตามยถากรรม ประสบการณ์เผชิญเปรตของพระอาจารย์จันทาถาวโรไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งเดียว ในช่วงที่ท่านปฏิบัติธรรมกระทำความเพียรท่านได้พบเห็นเปรตหลายครั้งหลายหน และการที่เปรตแสดงกายหยาบไปเห็นหลายวาระที่ว่านี้ ไม่เพียงแต่เปรตต้องการความช่วยเหลือจากพระภิกษุผู้ทรงศีลบริสุทธิ์เมตตาโมทนากุศลธรรมให้ตัว ยังมีเรื่องของบุพกรรมหรือว่ากรรมเก่าแต่ชาติปางก่อน มาเกี่ยวพันข้องเกี่ยวกับพระอาจารย์จันทาโดยตรง เช่นเมื่อตอนที่ท่านกลับไปจำพรรษาที่วัดป่าช้าอีกสมัยหนึ่ง ท่านได้พบเปรตเป็นผู้หญิงสามตนมาปรากฏ ปีนั้นเป็นปี สองพันห้าร้อยสาม พระอาจารย์จันทาย้อนกลับไปจำพรรษาวัดป่าช้าบ้านหัวดงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม กับพระอาจารย์อ่ำธรรมกาโมอีกพรรษาหนึ่ง ดังได้กล่าวแล้วว่าธรณีสงฆ์ของวัดป่าช้านี่เป็นป่าช้าเก่าแก่ ตั้งแต่สมัยเริ่มก่อตั้งจังหวัดนครพนมสภาพแวดล้อมของอารามนี้ก็สงบสงัด เป็นสัปปายะสำหรับพระปฏิบัติสายวิปัสสนาธุระเป็นอย่างยิ่ง คืนหนึ่งพระอาจารย์จันทากับพระอาจารย์อ่ำแยกกันไปกระทำความเพียร ตามสถานที่ที่เห็นสมควร พระอาจารย์จันทาก็กำหนดเอาบริเวณป่าช้าเป็นที่บำเพ็ญธรรมนั่งภาวนาเดินจงกรม จนถึงเวลาสามทุ่มถึงได้หยุดยืนนิ่งอยู่กับที่พร้อมกับภาวนาพุทโธ เจริญอานาปานสติกรรมฐานแน่วแน่กระทั่งจิตรวมละเอียด ก็บังเกิดแสงโอภาสสว่างวาบในทันที พร้อมกันนั้นนาสิกประสาทก็สัมผัสกลิ่นเน่าเหม็นคละคลุ้งรุนแรงเหลือจะกล่าว ไม่รู้ว่าเหตุแห่งกลิ่นน่ารังเกียจนั้นเกิดจากอะไร หรือว่าสุนัขไปขุดคุ้ยหลุมฝังศพจนกระจายขึ้นมาก็อาจจะเป็นได้ พระอาจารย์จันทาก็กำหนดเอากลิ่นเน่าเหม็นน้อมมาพิจารณาอสุภกรรมฐาน ชั่วขณะ ต่อมาเบื้องหน้าของท่านห่างไปประมาณสามวา ปรากฏหญิงเปรตสามคนร่างกายสูงใหญ่ ตัดผมทรงดอกกระทุ่มแบบชาวอีสานโบราณ ทั้งสามไม่มีเสื้อผ้าอาภรณ์ปกปิดร่างกายแม้แต่ชิ้นเดียว เผยให้เห็นผิวพรรณดำคล้ำหม่นหมอง และตรงอวัยวะเพศมีหนอนตัวดำใหญ่ขนาดนิ้วมือจำนวนมากมายเจาะชัยของลับยุบยับ หนอนแต่ละตัวซอกซอนเข้าไปบิดซ้ายบิดขวาหน้าขยะแขยงเหลือจะกล่าว และบริเวณของลับก็มีน้ำเน่าน้ำเหลืองไหลโสมง่ามขาโสมก้นส่งกลิ่นเหม็นเน่าตลบอบอวน หญิงเปรตทั้งสามคงจะเจ็บปวดรวดร้าวสุดประมาณ พวกเธอก็เอาของลับไปถูไถกิ่งไม้ต้นไม้ให้หนอนหลุดออกมาแต่หนอนที่หลุดร่วงแต่ละตัวก็กลับตายกระดืบคืบคลานย้อนกลับขึ้นไปเจาะชัยใหม่อีก สภาพอเนจอนาถของหญิงเปรตทั้งสามนี้ทำให้พระอาจารย์จันทาสลดสังเวชอย่างยิ่ง ก็กำหนดจิตถามไปว่าทำไมเธอทั้งสามถึงได้เป็นอย่างนี้ หญิงเปรตก็ตอบว่าท่านอาจารย์ ตั้งแต่เริ่มตั้งจังหวัดนครพนมพวกข้าน้อยทั้งสามต่างประพฤติจะนอกใจผัวคบชู้สู่ชาย ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ทำให้ผัวคับแค้นแน่นอกเพราะทุกข์ทรมานเผาผลาญจิตใจ แต่ข้าน้อยก็หาได้สำนึกผิดละอายต่อบาปไม่คงปล่อยกายปล่อยใจให้ระเริงไปกับรสราคะไม่รู้จักอิ่มจักพอตามวิสัยหญิงมากๆในกามคุณ เมื่อสิ้นชีวิตตายไปแล้วก็มาผุดเกิดในกำเนิดอันทุกข์ทรมานอย่างนี้มานานแสนนาน ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะพ้นเวรสิ้นกรรมที่สุดแสนทรมานนี้เสียที พระอาจารย์จันทาก็กำหนดถาม ตัวเองว่าหญิงเปรตทั้งสามตนเนี่ยเคยเป็นญาติกับเราหรือเปล่า คำตอบจากพระธรรมก็ผุดขึ้นมาให้รับรู้ว่าทั้งสามนี่เคยเป็นญาติกับพระอาจารย์จันทาหลายภพหลายชาติแล้ว ในแต่ละชาตินั้นเมื่อฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดตกทุกข์ได้ยากก็จะช่วยเหลือสงเคราะห์ซึ่งกันและกันด้วยปัจจัยสี่ทุกภพทุกชาติ เมื่อมาถึงภพชาติปัจจุบันต่างฝ่ายต่างแยกกันไปเกิดคนละกำเนิดอันเนื่องมาจากวิบากกรรมของใครของมัน แต่ว่ากรรมเก่าที่เคยสงเคราะห์กันก็มาบันดาลให้พระอาจารย์จันทามาจำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้ พระอาจารย์จันทาก็กำหนดกล่าวแก่หญิงเปรตทั้งสามบอกว่า โยมกับอาตมาเนี่ยเคยผูกพันเป็นญาติกันมาแต่ปางก่อน แต่ว่าผลแห่งวิบากกรรมถึงได้ทำให้เป็นอย่างนี้แต่ว่ากรรมเก่าซึ่งเคยเกื้อหนุนกันมาก็ทำให้ได้มาพบพานกันอีกอาตมาจะสงเคราะห์ให้เอาไหม หญิงเปรตสามคนก็รีบน้อมรับความเมตตาจากท่าน พระอาจารย์จันทาก็ชี้แนะแสงสว่างทางสว่างให้ว่า นั่งลงก่อนเถอะเจ็บปวดทรมานแค่ไหนก็ต้องอดทนอดกลั้นเอาไว้ เพราะตัวเองทำไว้ทำอย่างไรก็ได้ผลอย่างนั้นนั่นแหละ ทำบาปเองย่อมเศร้าหมองเอง ความหมดจดและความเศร้าหมองเป็นของเฉพาะตัวคนอื่น ทำให้หมดจดและเศร้าหมองไม่ได้ เพราะฉะนั้นบุญก็ดีบาปก็ดีตัวของตัวเองเป็นผู้ที่กระทำสะสมไว้แล้วให้ผลเป็นทุกข์แน่นอน หญิงเปรตทั้งสามก็ย่อตัวลงนั่งพนมมือ พระอาจารย์ยันทาก็กล่าวนำให้อมนุษย์ผู้ตกอยู่ในเวทนาสาหัสรับไตรสรณคมและศีลห้าไปปฏิบัติ ทั้งสองที่ รวมกันเข้าได้แล้วชื่อว่ามนุสธรรมโม คือไตรสรณคมและศีลห้านี่ นะ จะได้พบชาติกลับมาเป็นมนุษย์อีกจากนั้นก็สอนให้เดินจงกรมนั่งภาวนาเป็นการบำเพ็ญบุญ แล้วท่านก็แผ่เมตตาอุทิศกุศลธรรมซึ่งได้บำเพ็ญมานี่ให้แก่หญิงเปรตทั้งสาม เช้ามืดวันรุ่งขึ้นพระอาจารย์ยันทาออกบิณฑบาตไปโปรดญาติโยมที่บ้านหัวดง เมื่อเสร็จกิจแล้วท่านก็เล่าเรื่องที่ได้รู้เห็น ให้โยมบ้านหัวดงว่าหญิงเปรตสามตนมาปรากฏอย่างไรแล้วก็กำลังได้รับทุกขเวทนาเป็นที่น่าสลดสังเวชแค่ไหน ท่านยังบอกต่อไปอีกว่าหญิงเปรตเหล่านั้นเคยผูกพันฉันญาติกับท่าน แล้วก็โยมบ้านหัวดงมาแต่ปางก่อน หากมีกุศลจิตคิดเมตตาหญิงเปรตทั้งสามซึ่งอดีตชาติเคยเป็นญาติกันมา ก็ควรจะทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้เขาไปเถอะ โยมบ้านหัวดงก็ยินดีทำตามที่ท่านแนะนำก็ร่วมแรงร่วมใจกันทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้แก่หญิงเปรตทุกคน เมื่อถึงวันพระแปดค่ำสิบห้าค่ำเมื่อหญิงเปรตมาปรากฏอีก พระอาจารย์จันทาก็ให้พวกเขารับไตรสรณคมและศีลแปดตามอย่างมนุษย์ และเทศนาธรรมชี้นำให้เห็นผลแห่งกรรมดีกรรมชั่วอย่างกระจ่างแจ้ง นับจากนั้นในยามค่ำคืนดึกสงัด พระอาจารย์จันทาก็มักจะได้ยินเสียงร่ำร้องคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดทรมานแว่วมาจากกลางป่าช้า แม้แต่เวลากลางวันในวันที่สงบเงียบก็ยังได้ยินเสียง เป็นที่ปริเวทนาแผ่วแว่วมาเสมอ ทำให้พระอาจารย์จันทานี่สลดสังเวชในวิบากกรรมของหญิงเปรตทั้งสามเป็นอย่างยิ่ง ตราบกระทั่งถึงเดือนตุลาคมขึ้นสิบค่ำศกเดียวกันคืนนั้นพระอาจารย์จันทาก็ไปปฏิบัติภาวนาณป่าช้าที่เดิม ขณะที่ท่านยืนภาวนาจนจิตรวมสู่ความสงบ หญิงเปรตทั้งสามก็มามาปรากฏเบื้องหน้า แต่ว่าการมาแสดงรูปกายคราวนี้ผิดแผกแตกต่างจากคราวแรกลิบลับ เนื่องจากมีเสื้อผ้าสวมใส่ครบทุกคน อีกทั้งยังพาดผ้าเฉวียงบ่าเรียบร้อย หญิงเปรตกราบนมัสการพระอาจารย์ยันทาแล้วกล่าวบอกว่าพวกตัวพ้นทุกข์จากเวทนาที่สุมรุมมานานแสนนาน ด้วยคุณแห่งพระรัตนตรัย เมื่อพบความสว่างจากเมตตาของพระอาจารย์ยันทาก็ตั้งมั่นอยู่ในศีลปฏิบัติธรรมอย่างไม่ลดละ บัดนี้จะมานมัสการกราบลาไปเกิดในเมืองมนุษย์แล้ว พระอาจารย์ยันทาท่านก็อนุโมทนายินดีด้วยแล้วก็ชี้นำว่าจงอธิษฐานจิตขอไปเกิดณดินแดนอันสงบร่มเย็นแถบจังหวัดอุดรธานีเถอะ เพราะว่ามีพระกรรมฐานเป็นที่พึ่งจำนวนมาก เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วโอกาสที่จะปฏิบัติธรรมสร้างกุศลกรรมความดี เป็นหนทางอันประเสริฐยิ่งกว่าอื่นใด หญิงเปรตทั้งสามก็น้อมรับคำสอนนั้นด้วยความยินดีก่อนที่จะสลายรูปหายไป ครับนี่ก็เป็นประสบการณ์ของพระคุณเจ้า หลวงพ่อจันทา ถาวโร กับวิญญาณของผีเปรต เรื่องราวของจิตวิญญาณที่เร้นลับ ที่เกี่ยวเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกับพระภิกษุเนี่ยผมจะได้นำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ รับฟัง ในโอกาสต่อไปครับ สวัสดีครับ